เจริญสตินี่สำคัญไม่เจริญสติเราจะอะไรเป็นเอเครื่องป้องกัน ไอ้ที่มันเป็นทุกข์มันวุ่นวายมันส่งจิตออกนอกนี่เพราะมันไม่มีสตินั่นแหละภาวนาก็เพื่อให้เรามีสติ อยู่กับตนเองมากขึ้น ดูจิตดูใจตนเองดูตนเองเห็นตนเองตักเตือนตนเองนี่เรียกว่าปฏิบัติธรรม มันนี่อัตรูปแบบ มันนี่การเจริญจิตภายในสติกำกับตลอดเวลาพุทโธเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ ความคิดเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ ยืนเดินนั่งนอนเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติความรู้สึกสุขสบายดี หรือทุกข์ยากลำบากเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติถ้าเราไม่มีสติมากเพียงพอแล้วเนี่ยเราจะมีทางเห็นอะไรนะสินี่มันก็ไม่มีทางจะจะเห็นนะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่มีทางได้เห็นนะเพราะสติของเรานะมันไม่มากเพียงพอปัญหาทั้งหลายที่มันเกิดขึ้นในโลกเพราะว่าเราไม่ได้ไม่รับผิดชอบตัวเอง สติวินโยสติวินโยเนี่ยสติเป็นศีลสติเป็นวินัย ยังไม่มีสติแล้ว มันจะศีลมันจะไปเกิดขึ้นได้ไง ไม่มีสติไม่มีปัญญานะ สังวระสังวระมีศีลสังวรมีศีลสังวร ดูดูเจ้าของอ่ะที่เดินยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดคิดไทยหนักใจเบาหยิบจับอะไรต่างๆดูเจ้าของอ่ะ ภาวนาเรื่องดูจิตนี่ว่าบอกภาวนาไม่ใช่ว่านั่งหลับตาอย่างเดียว หรือเดินโยกมอย่างเดียวจะเรียกว่าภาวนา อันนั้นนั่งพัก นั่งพักจิต นั่งพักจิตให้มันเกิดความสงบพอจิตมันสงบแล้วเนี่ย ไอ้ความสุขของสมาธิเนี่ยเนี่ยจิตมันสงบมันมันจะเป็นอาหารเลี้ยงสติ พอสติมันมีกำลังคือความสงบนี่เป็นอาหารหล่อเลี้ยงแล้วทีนี้มันก็มีกำลังในการสังเกตนะสังเกตเห็น อากัปกิริยาอาการความรู้สึกอะไรต่างๆร่างกายมีความแปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอย่างไรมีความแปรผันอย่างไร อารมณ์มีความเปลี่ยนแปลงแปรผันอย่างไรความคิดมีความเปลี่ยนแปลงแปรผันอะไรนะ มันก็มาจากสติทั้งนั้นนะ สติ การระลึกรู้ที่มีปัญญาเป็นกระแส นี่มีปัญญาเป็นกระแส รู้อะไรรู้ตามจริงอ๋อสิ่งนี้มี ความเป็นไปอย่างนี้อย่างนี้มีผลอย่างนี้มีเหตุอย่างนี้ เพราะทำเหตุอย่างนี้จึงได้ผลอย่างนี้เพราะทำอย่างนี้จึงเสวยวิบากอย่างนี้แปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์มันก็อยู่ที่ใจของเรามันอยู่ในกายในใจนี่แหละมันไม่ได้อยู่ข้างนอกหรือเรียกว่าแปดหมื่นสี่พันข้อย่อลงมาเหลือสติตัวเดียว เนี่ยว่าเราไม่ฝึกฝนสติในนี้แล้วจิตมันแตกกระสานสร้างเสร็จไปข้างนอกหมดมันจะเอาอะไรมาเป็นตัวพระตัวนี้เนี่ย มาเอาจะเอาอะไรมาเป็นผู้ปฏิบัติผู้ปฏิบัติศีลผู้ปฏิบัติธรรม สุดท้ายมันก็หาคุณค่าตัวเองไม่เจอ มีแต่ไหลไปกับโลกไหลไปกับโลกผู้อ่อนแอท้อแท้หลงไปในมารยาของจิต ทุกผู้ทุกคนเนี่ยมาอาการเกียอาการมารยาของจิตเนี่ยมันเกิดขึ้นในตลอดนะ มีข้อแม้มีข้ออะไรต่างๆเต็มไปหมด เนี่ยเดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวอันนี้ ยกตัวอย่างเรื่องการป่วยอาการเจ็บอาการป่วยอาการเหนื่อยอาการเมื่อยอาการอ่อนเพลีย มันเกิดขึ้นจริงนะ มันเกิดขึ้นในร่างกายของเราจริง ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ให้มันเกิดมันห้ามมันไปได้หรอก ความแก่ความเจ็บความไข้ ความมีโรครุมเร้ามันต้องเป็นอยู่แล้วแหละแต่สิ่งที่สมควรทำอย่างยิ่งเนี่ยไม่สมควรที่จะท้อแท้อ่อนแอหรือไหลไปกับมารยาของมันนะในตัวจิตบางทีมันเป็นขึ้นมานิดหน่อยแล้วนะจิตมันอ่อนแอท้อแท้ ภาระปุถุชน ผู้มีปัญญาอ่อนด้อย ไม่รู้กลอุบายของจิต มันก็อ้างขึ้นมาสารพัด แท้ที่จริงแล้วอีกแค่ว่าเจ็บก็ป่วยเท่านั้นมันก็ไม่ถึงขั้นตายหรอกมันก็ไม่ถึงขั้นที่จะล้มหมอนนอนเสื่อ มันสำคัญนี่เดี๋ยวตัวจิตเนี่ยมันไปเสวยผลนะแล้วมันก็ไหลไปกับมายาของใจ มายาของใจความขี้เกียจขี้คร้าน ความไม่สำรวมระวังความประมาทเลินเล่อ เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันเป็นผลที่ เป็นเหตุผลที่มันทำให้เจริญไม่ได้ เนี่ยพอมันเจ็บมันป่วยขึ้นมาแล้วนั้น มันมีความรู้สึกไม่สบายขึ้นมา มีความรู้สึกทุกข์ขึ้นมาจิตของเรามีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวไหม มีความอาถรรพ์ไหม ทำทำนั้นไม่ใช่ว่าไหลไปเสวยผลของมัน เป็นผู้เห็นเวทนา ไม่ใช่ว่าเป็นผู้เป็นเวทนาอันนี้เรามาเป็นผู้เจ็บผู้ป่วยซะเองอะ จิตมันไม่เคยแก่ไม่เคยเจ็บไม่เคยตาย จิตมันเจ็บไม่เป็นจิตมันป่วยไม่เป็นจิตมันมันตายไม่เป็น จิตมันไม่ดื่มไม่กินไม่ยืนไม่เดินไม่นั่งไม่นอนจิตมันไม่เคยนอนหลับเพราะมันไม่มีร่างกาย มีแต่ร่างกายเท่านั้นแหละต้องดื่มต้องกินต้องเจ็บต้องแก่ต้องตาย ต้องยืนต้องเดินต้องนั่งต้องนอนหลับมีแต่เรื่องกายเท่านั้น เนี่ยว่ามันพิจารณาในในอัตภาพร่างกายตัวนี้นะเห็นธรรมชาติของร่างกายเป็นอย่างนี้ สิ่งต่างๆนี้เกิดขึ้นจริง เกิดในร่างกายเกิดในชีวิตของเรามันเกิดขึ้นจริงแค่เราจะทำยังไงเนี่ยว่าไม่ให้จิตเนี่ยมันไหลไป กับเวทนาต่างๆเหล่านั้นนะ กับผัสสะต่างๆเหล่านั้นครูบาอาจารย์ท่านสั่งให้ดูจิต ท่านสั่งให้ดูจิตดูจิต ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่า ไปดูเงาของจิต ท่านให้ดูจิตท่านไม่ตามเงาของจิต นี่เราตามเงาของจิตไม่ว่าจิตมันจะเกิดอาการอะไรขึ้นมานะมันจะดีใจมันจะเสียใจมันจะสุขมันจะทุกข์มันจะพอใจมันจะไม่พอใจนะ เห็นการเกิดดับของอารมณ์ต่างๆเหล่านี้ว่าตามเงาของจิต ท่านให้ดูจิตดูจิตว่าจิตจิตในจิตจิตในจิตรู้ในรู้ เมื่อมันเกิดภาวะแห่งความรู้สึกสุขบ้างทุกข์บ้างเฉยบ้างรู้สึกดีบ้างรู้สึกไม่ดีบ้างรู้สึกเฉยเฉยบ้างอทุกขมสุขะ อทุกขมสุขะนั่นมันเฉยเฉยจิตในจิตตรงนั้นไปเสวยผลว่าเราหรือไม่หรือเป็นเพียงแต่สักแต่ว่าสุขเวทนาสักแต่ว่าทุกขเวทนาสักแต่ว่าอุเบกขาเวทนา นี่เรียกว่าเป็นผู้เห็นจิตเป็นผู้รู้จักด้วยว่าทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นในจิต มีการเห็นแล้วต้องมีการรู้จักจะเป็นสุขเวทนาทุกขเวทนาอุเบกขาเวทนาเกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลา มันจะเกี่ยวข้องกับร่างกายก็ตามตกเป็นเมืองขึ้นอย่างนี้จังทุกขังอนัตตาทั้งนั้น เออมันจะเกิดขึ้นโดยในเนื้อหนังร่างกายก็รวมอยู่ที่จิตมโนบุพังเข้ามาธรรมโนเศรษฐามโนมายาสำเร็จอยู่ที่ใจหมด สุขก็ใจทุกข์ก็ใจเฉยอยู่ก็ใจรักก็ใจชังก็ใจพอใจก็ใจไม่พอใจก็ใจดีใจก็ใจเสียใจก็ใจเฉยเฉยอยู่ก็ใจ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันปรากฏขึ้นในจิตหมด ถ้าเราไปตามยินดีกับมันยินร้ายกับมันนะ นี่เรียกว่าเรียกว่าหลงหลงเงาของจิต หรือเรียกว่าขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ทั้งห้าในจิตขันธ์ทั้งห้านอกจิต ไอ้ประเภทขันธ์ทั้งห้าในจิตอันเนี้ยเป็นเงาของจิตทั้งนั้นเลยเป็นเงาของจิต ขันธ์ทั้งห้าเป็นเงาของจิตไม่ใช่ตัวจิตแต่มันก็เกิดอยู่ในจิตนั่นแหละ เนี่ยขันธ์ทั้งห้าเป็นเงาของจิตขันธ์ทั้งห้าพูดนี้ความคิดทุกเรื่อง ความรู้สึกทุกอย่าง การสัมผัสอะไรต่างๆทุกประเภท เป็นเงาของจิตทั้งนั้นเลย ตัวจิตในจิตที่แท้จริงก็คือสติ ระลึกรู้ รู้ว่าอาการกิริยาอาการใดๆประเภทไหนก็ตามแต่ที่มันปรากฏขึ้น เดี๋ยวมันก็ดับไป สุขก็ไม่เที่ยงทุกข์ก็ไม่เที่ยง อทุกขมสุขะอทุกขมสุขะความรู้สึกเฉยๆก็ไม่เที่ยง ความคิดอดีตก็ไม่เที่ยงความคิดอนาคตก็ไม่เที่ยงความคิดในปัจจุบันก็ไม่เที่ยง จะเรียกว่าเงาของจิตก็ได้จะเรียกว่าขันธ์ทั้งห้าก็ได้จะเรียกว่าความรู้สึกจะเรียกว่าอารมณ์ก็ได้จะเรียกว่าความคิดก็ได้หรือจะจะเรียกว่าสังขารก็ได้ อย่างเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมโนวิญญาณเจตสิก มโนวิญญาณเจตสิก มันเกิดอยู่ที่จิตหมด มโนแปลว่าใจอ่ะจิตใจน่ะ แล้วมีอะไรบ้างในในทุกขณะที่ปรากฏขึ้นการสัมผัสถูกต้องรับรู้กันด้วยการคิดกายอะไรต่างๆจี้ปะทะไปหมดทั้งสิ่งที่น่าชอบและสิ่งที่ไม่ไม่เป็นสิ่งที่ไม่ชอบ เป็นสิ่งที่ต้องการเป็นสิ่งที่ไม่ต้องการทั้งฝ่ายดีทั้งฝ่ายไม่ดีเจตสิกผิดเจตสิกไปว่า ปัจจัยทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึก ปัจจัยทำให้เกิดอารมณ์ความรู้สึกนะ นั่นเจตสิกทั้งฝ่ายดีทั้งฝ่ายไม่ดี มันจบอยู่ในประโยคเดียวเท่านั้นสเพธัมมาอนัตตา สัมเพสังขาราอนิจจาสัมเพธัมมาอนัตตาติ สัมเพสัมสัมเพธัมมาอนัตตาติ เป็นอนัตตา เราห้ามความคิดไม่ได้เราห้ามห้ามการสัมผัสรับรู้ ของระบบชีวิตจิตวิญญาณขันธ์ทั้งห้าไม่ได้ แต่เราสามารถเรียนรู้ได้ว่านั่นคือพฤติกรรมของมัน นั่นคือพฤติของจิต นั่นคือพฤติของร่างกายเรียกว่านั่นคือธรรมชาติของจิต นั่นคือธรรมชาติของร่างกาย ยังจิตจิตสมุทัยธรรมังสัมปตังนิโรธธรรมันติสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีการเกิดขึ้นสิ่งนั้นต้องดับเป็นธรรมดา มีสิ่งเดียวที่ไม่ดับไป ผู้รู้คือสติ นอกนั้นเป็นการเกิดขึ้นและดับทั้งหมดเลย จะเป็นเรื่องดีก็ตามเป็นสภาวะธรรมจะเป็นเรื่องไม่ดีก็ตามเป็นเรื่องสภาวะธรรมจะเป็นเรื่องบุญเรื่องบาปเป็นสภาวะธรรม จะเป็นเรื่องอดีตอนาคตเป็นเรื่องที่ดีเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะเรื่องปัจจุบันสัมผัสรับรู้เป็นสภาวะธรรมทั้งหมด ไม่ใช่ตัวธรรมนี่การเรียนรู้การศึกษาการสังเกตพินิจพิจารณาเนี่ยว่าการเจริญจิตตภาวนาเนี่ย ฟังว่าเจริญจิตตภาวนาเนี่ยเพื่อทราบ เพื่อทราบว่าธรรมชาติของจิตเป็นอย่างนี้ธรรมชาติของร่างกายเป็นอย่างนี้ ที่เรียกว่ากาม ความสุขในกาม เป็นสภาพอนิจจังจากได้แล้วก็กลับไม่ได้ก็เป็นก็เป็นไปได้ที่มี มีอยู่มีไปมีมาแล้วก็กลับไม่มีก็ได้ มันเรียกว่าสภาพที่เป็นอนิจจังกามคุณทั้งหลายเนี่ย เป็นสภาพที่เป็นทุกข์ เพราะเป็นสภาพบีบคั้นจิต ทะเยอทะยานอยากบีบคั้นจิตใจเป็นอย่างยิ่ง สภาพของกามคุณทั้งห้าเนี่ยเป็นสภาพอนัตตา เป็นสภาพที่เป็นสภาพที่เรียกว่าเป็นอนัตตาเพราะว่า ควบคุมให้เป็นไปตามความต้องการไม่ได้ ท่านทั้งหลายสามารถควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างในโลกได้ไหมเป็นไปไม่ได้ อย่าว่าแต่ของภายนอกเงินทองกองสมบัติบุตรลูกเมียสามีภรรยา เนื้อหนังร่างกายควบคุมไม่ได้แม้กระทั่งตัวจิตนี่เราท่านทั้งหลายก็ควบคุมไม่ได้ นี่เมื่อว่าควบคุมไม่ได้แล้วตอนนี้ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์จึงสอนให้พุทธบริษัททั้งหลายอันมีภิกษุบริษัทเป็นต้นพึงละวางเสียซึ่งร่างกายนี้ให้สำคัญเสียว่าร่างกายนี้เป็นอนัตตาไม่ใช่ร่างกายของเรา พึงละวางเสียซึ่งจิตใจ ให้สำคัญเสียว่าจิตใจนี้ไม่ใช่จิตใจของเราหากเป็นจิตเป็นใจแบบไหนดีเพราะเห็นว่าจิตใจนี้เป็นอนัตตา เขาจะคิดอะไรเรื่องของเขา เขาจะนึกอะไรเรื่องของเขาไม่เรื่องของจิตไม่เรื่องของจิตถ้าเราศึกษาพิจารณาแล้วมารู้เหตุรู้ผลว่าไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้นมันเกิดดับทั้งนั้นในจิตเนี่ย เกิดขึ้นตั้งอยู่แบบผันเปลี่ยนแปลงดับไป มีการเกิดในเบื้องต้น มีการแปรปรวนเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางมีการดับสลายลงไปในที่สุดมันมีอยู่เท่านี้จะค้นหาในร่างกายก็ตกเป็นเบื้องขึ้นของไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตาจะค้นหาอยู่ในจิตจิตในจิตเองก็เป็นเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้น เพราะเนี่ยคือสภาพความจริงของชีวิต มันเป็นไปตามวิถีเป็นไปตามหน้าที่ของเขา นี่เมื่อเห็นเป็นอย่างนี้แล้วโอปนียโกน้อมเข้ามาสู่ใจของเราเอาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี้มันไม่เที่ยง จะไม่ยุ่งอยู่ทำไมจะไม่ยึดถือทำไม จะไม่ใส่ความหมายทำไมจะให้ความหมายทำไม ให้ความหมายไม่ได้ ถึงจะให้ความหมายได้ตามความชอบใจของเราตามความยึดถือแต่บัญญัตินามสมมติทั้งหลายตามปวงนี้ มันก็ไม่อาจจะสามารถเป็นของใครไปได้ หรือไม่สามารถจะเป็นสิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ชื่อสมมติก็เป็นแค่ชื่อเรียกแต่ตัวมันจริงๆเนี่ยไม่มีชื่อก็ไม่ทราบจะพูดอะไรกัน ก็เลยอาศัยชื่อสมมติบัญญัติที่มาพูดกันพูดเพื่อให้เข้าใจความหมายทั้งนั้น สุดท้ายเมื่อแล้วตัวสมมติจริงๆนะมันไม่ใช่สิ่งต่างๆเหล่านี้ผู้สมมติจริงๆโดยความหมายโดยการยึดมั่นมันคือจิตนี้ต่างหากที่เข้าไปสมมติตัวจิตนี้เองเนี่ยแหละที่เป็นสมมติ ไม่เรียกไม่ยึดว่ามันสมมติอะไรอะไรต่างๆขึ้นมามันสมมติขึ้นมาแม้กระทั่งตัวมันเองทั้งที่จิตนี้ไม่มีรูปร่างจิตนี้ไม่มีรูปร่างจิตนี้ไม่มีชื่อมีแต่ความรู้สึกรู้ตัวตนก็ไม่มีไม่ได้จัดว่าเป็นผู้หญิงไม่ได้จัดว่าเป็นผู้ชายอะไรทั้งนั้น ที่ด้วยความคิดเก่งของมันนะ มันคิดให้เป็นตัวตนขึ้นมา จึงกลายมาเป็นตัวเราคนหนึ่งผู้เราเราผู้หนึ่ง มีเรามีของของเราอ่ะ ลูกเมียก็ของของเราเงินทองของสมบัติของของเรา เนื้อหนังร่างกายเป็นของของเราพ่อแม่ของเราพี่น้องของเราหรือมีมีของเราแล้วสิ่งที่มีอยู่ตรงนั้นน่ะ มันเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงดับไป มันเกิดแล้วตายตายแล้วเกิด สุดท้ายมันเป็นของเกิดมาตายทั้งนั้น ไอ้ที่ว่าสำคัญว่าเราอ่ะอย่าว่าแต่ผู้อย่างอื่นเลยแม้กระทั่งชีวิตของเราก็เหมือนกันเกิดมาตายตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงดับไปเกิดมาตายเป็นของเกิดมาตาย มันเป็นของเกิดมาสำหรับแก่สำหรับเจ็บสำหรับไข้สำหรับมันไม่ได้เกิดมาเพื่อสำหรับว่าเป็นตัวเราเป็นของเกิดมาแก่มาเจ็บมาไข้มาตายจะกล่าวถึงเป็นอย่างนั้นจะไม่กล่าวถึงก็เป็นอยู่อย่างนั้นนี่เรียกว่าพิจารณาให้จิตมันเห็นความจริงเมื่อจิตไม่เห็นความจริงตอนนี้มันจะดื้อด้านสำคัญมั่นหมายสมมติอะไรขึ้นมามันลงไม่ได้เพราะมันเห็นของจริงของจริงว่าของจริงนี้เป็นอนัตตา ทำในจิตคือความรู้ของจิตที่ถูกต้องมันไม่ยอมไม่ยอมรับเพราะความจริงมันไม่มีใครความความเป็นจริงเนี่ยไม่ใช่สัตว์ตัวตนบุคคลของเราอะไรที่ไหน เป็นอนัตตาทั้งนั้นว่าจิตมันแสดงอาการกิริยาอาการอะไรขึ้นมาเนี่ยเป็นมายาของใจทั้งนั้นเลยมันเรียกความรู้สึกเป็นเงาของจิตอารมณ์สุขอารมณ์ทุกข์อารมณ์เฉยเป็นเงาของจิต ความคิดในอดีตความคิดในอนาคตความคิดอยู่ปรุงแต่งในปัจจุบันเป็นเงาของจิต เนี่ยพอจิตเนี่ย มันสร้างเงาขึ้นมารูปเงาของมันขึ้นมา ในเมื่อมันมีเงาเราก็ต้องมีตัวจริงอ่ะตัวจริงก็คือสติ สติดูอาการกิริยาอาการของเงาพวกนี้นะ เราหลงอารมณ์หลงจิตหลงใจตัวเองนะ อุปมาเปรียบเสมือนเนี่ยเรามองเห็นคนคนหนึ่ง ตื่นเช้ามาก็ เขาก็นั่งเดินตะคุบเงาเจ้าของทั้งวี่ทั้งวันนั่งก็ตะคุบเงาเจ้าของเดินตะคุบเงาเจ้าของอยู่ในอิริยาบถไหนแสดงท่าทางในการตะคุบเงาเจ้าของ เราทำอย่างนั้นทั้งวันทั้งวันทั้งวันในสายตาของเราจะมองคนคนนั้นว่าอะไร คนบ้า จิตนี่ก็เหมือนกันนะมันไล่ตะคุบเงาคือความคิดความรู้สึกของตัวจิตเองเนี่ย ยังไม่เรียกว่าเราบ้าบ้างเหรอ นั่นเรียกว่าเป็นแค่เงา มันมีอยู่จริงแต่มันจับต้องตัวไม่ได้ มีอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยท่านพ่อธรรมรัตน์ย้ำพ่อให้ดูตัวจิตนี่มันดูเงาของจิตนี่นะ พ่อให้ดูตัวจิตนี่มันดูเงาของจิตนี่นะ มันตามอารมณ์ ยังไม่ได้เห็นการเกิดดับก็ตามแต่ละนั่นเรียกว่าตามเงาตะคุบเงาก็จิตนั่นแหละอาการที่ปรากฏขึ้นอยู่ในจิตนั่นแหละจะจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดีเรื่องที่น่าพอใจเรื่องที่ไม่น่าพอใจคือเรื่องเงาทั้งนั้นเลยเรียกว่าขันธ์ทั้งห้า ระบบความคิดและความรู้สึกเนี่ยคือขันธ์ทั้งห้า รูปในจิตนามในจิตในรูปนามภายนอกไอ้รูปนามภายนอกไม่เท่าไหร่ตัวร้ายกาจที่สุดก็คือรูปนามในจิตเรียกว่าขันธ์ทั้งห้า ขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ รูปเนื้อหนังร่างกาย เปรียบเสมือนฟองน้ำท่านพูดไว้แต่พระไตรปิฎกนะรูปร่างกายนี้เปรียบเสมือนฟองน้ำชุ่มแฉะไปด้วยน้ำ มีเหงื่อมีน้ำเหงื่อน้ำไคลไหลซึมออกมาตลอด อย่างรูปร่างกายนี้เปรียบเสมือนฟองน้ำชุ่มแฉะไปด้วยน้ำ อย่างเวทนาเปรียบเสมือนฟองอากาศ เนี่ยว่าวันนี้มีฝนตกหนักน้ำฝนกับน้ำในพื้นดินน่ะที่มันเจิ่งนองไปหมดอ่ะมันกระทบกันให้เกิดฟองอากาศขึ้นหรือน้ำที่เราเปิดใส่ตุ่มใส่ถังใส่ไหน่ะมันก็เกิดฟองขึ้นมาฟองแต่ละฟองที่ปรากฏขึ้นเกิดขึ้นปุ๊บดับปั๊บดับปั๊บดับปั๊บหรือน้ำที่มันขึ้นทะเลขึ้นซัดฝั่งขึ้นมาแล้วก็แตกเป็นฟองเป็นฟุยเป็นฝอยแล้วก็ดับลงไปสุขก็เหมือนกันเปรียบเสมือนฟองอากาศต่างๆเหล่านั้นทุกข์ก็เหมือนกันเหมือนฟองอากาศต่างๆเหล่านั้นเฉยอยู่ก็เหมือนกันเหมือนฟองอากาศต่างๆเหล่านั้นเกิดแล้วดับไปเกิดขึ้นแล้วดับไปสัญญาความจำได้หมายรู้เปรียบเสมือนพยับแดดยิบยิบยับยับแต่เรามองว่าวันที่มีแดดจ้าเรามองไปไกลนะยิบยับยิบยับยิบยับพยับแดด นะมีการเกิดมีการดับอยู่ในตัวของมันเนี่ยสังขาร ความคิดเปรียบเสมือนต้นกล้วย เรียงกันเป็นกาบเป็นกาบเป็นชั้นเป็นชั้นพอจะสำคัญมั่นหมายไม่มีแก่นสารอะไรต้นกล้วยไม่มีแก่นไม่ได้หยวกความคิดทุกรูปแบบก็เหมือนกันคิดเป็นเรื่องเป็นราวแต่จะเอาเข้าจริงไม่มีแก่นสารอะไรมันจับต้องตัวไม่ได้ เมื่อคิดเฉยๆไปตามหน้าที่ของจิต วิญญาณเปรียบเสมือนมายากลหลอกใจช่อฉนอยู่ร่ำไป เนี่ยเนี่ยว่าสัญญาความจำได้หมายรู้ไอ้สัญญาที่มันจำสิ่งนั้นได้จำสิ่งนู้นได้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแหละไม่ใช่แค่ความจำแต่ว่าสัญญาความจำได้หมายเอาภายในจิตจิตในจิตที่มันหมายตัวมันเองขึ้นมาหรือสมมุติตัวมันเองอันนี้ร้ายกาจกว่าความจำภายนอก ไม่ได้หมายอย่างเดียวมันยึดพ้อง แต่ว่าสัญญาภายในความหมาย จิตมันหมายตัวมันขึ้นมาดำริว่าหมายว่าคิดว่าเข้าใจว่าการเป็นตัวตนขึ้นมาท่านท่านเรียกว่าจิตคือจิตไม่ใช่ผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายเป็นธาตุรู้เท่านั้น แต่มันอุตส่าห์พยายามในการ ในความโลภโง่ความหลงของตัวมันในปรุงแต่งจนทั้งว่าเป็นตัวเราของเราขึ้นมาได้ จิตนี่นะ เรียกว่ามันหลงตัวมันเองเหตุฉะนั้นว่า มันจะสร้างอะไรขึ้นมามันจะผลิตอะไรขึ้นมาเป็นเพียงแค่จิตเท่านั้นเป็นสักแต่จิตเท่านั้น ไม่สำคัญมั่นหมายไม่ดีใจไม่เสียใจมันเป็นเรื่องแค่เรื่องของจิตเนี่ยรู้ตามจริงนั้นจะสามารถปล่อยวางจิตใจนั้นได้เมื่อปล่อยวางจิตใจนั้นได้มันจะไปไหนเสียมันก็สงบแล้วนะพอมันไม่ยุ่ง คำว่าสงบนี่ไม่ได้ไม่ได้ว่าสงบแบบหยาบหยาบ สงบด้วยสมาธิสงบด้วยฌานภาวนาอย่างนี้มันสงบด้วยปัญญาคือสงบอย่างถาวรนี่ว่าสิ้นเชิงรู้เหตุผลแล้วก็มายึดถือเอาเป็นสภาวะจิต มันจะคิดอะไรขึ้นมาเรื่องของจิต มันจะปรากฏอะไรขึ้นมาเรื่องของจิตมันเรื่องของเนื้อหนังร่างกายมันต้องแก่ต้องเจ็บต้องกาตายไปไปตามหน้าที่ของมันเพราะธรรมชาติของกายและจิตเป็นอยู่อย่างนั้น ยังไม่ยึดถือว่าเป็นตัวเราของเรานี่เรียกว่าสิ้นสุดยุติ สุดท้ายมาแล้วสภาวะธรรมต่างๆคือเงาต่างๆเนี่ยมายาของจิต มันถูกคัดออกหมดเพราะสิ่งต่างๆเป็นสภาวะธรรม ไม่ใช่ตัวธรรม สภาวะธรรมตัวธรรมที่แท้จริงคือสติถาวรนะ สติถาวรนะไม่ใช่ว่ามีบ้างไม่มีบ้างอันนี้ไม่ไม่ถือว่าถาวรนะ จงทำจิตของตนเปรียบเสมือนหลอดไฟที่จ้าสว่างอยู่ตลอดเวลานี่อย่าไปทำเหมือนหลอดไฟใกล้จะขาดติดติดดับดับไม่ถูกต้องเอาพอไปเถอะ